ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมช่อง BENZ MY G นะครับ ก็อยู่กันในยามเช้าเลย เพิ่งตื่นเลยนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ยังมีหลาย ๆ คนที่เขายังเข้าเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนโหลดแล้วกันนะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนโหลดแอปมาแล้วนะครับ ก็มันจะติดปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ และหลายคนจะติดอยู่ตรงนี้เลยที่เขามาถามผมนะครับ ก็ผมจะบอกว่าผมไม่สามารถช่วยได้นะครับ แต่ต้องจำภาษาจีนให้ได้นะครับเนี่ยครับจำภาษาจีนของมันให้ได้นะ ดูไว้นะครับ ผมจะดูพักหนึ่งเลยจำไว้นะครับ ดูไว้นะครับ หรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ ก็จำชื่อภาษาจีนมันไว้เนาะอันนี้คือไทยนะครับ ก็คือ 66 นะครับ ก็หลาย ๆ คนจะติดตรงนี้นะครับ เราก็หากันไม่เจอนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่กดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เบอร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบอร์แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากใส่เบอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรหัสยืนยันขึ้นมาให้กดนะครับ หลังจากกดใส่รหัสยืนยันเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะให้กรอกนะครับ พอกรอกเสร็จปุ๊บก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็คือไม่ยากเนาะ อย่าลืมนะครับ เบอร์ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ ห้ามใส่ศูนย์นำหน้านะ เบอร์อะฟังดีๆนะครับ อย่าใส่ศูนย์นำหน้านะครับ หลังจากที่มันขึ้นมานี้ อันนี้อะไรอะผมก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ ก็กดอันนี้ไปนะครับ กดอันล่างไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากสมัครเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปเกมนะครับ กดเข้าไปนะครับ <coughs> พอกดมาแล้วนะครับ ก็โอเคครับ เจอแล้วนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้เนาะข้างล่างเนี่ยก็กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือสอนสดๆเลยนะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้โหลดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอเวลาโหลดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่ทำการโหลดเสร็จมาแล้วนะครับ ก็ให้เข้าเกมมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับเฮ้ยรูปตะลุงเลลี่วะอันนี้ต้องรอมาโหลดภายในอีกวะนี่ โอเคนะครับ หลังจากดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ ตรงสีเหลืองๆนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ต้องไปหาบัตรประชาชนจีนนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ ซึ่งบัตรประชาชนจีนนะครับ ผมทิ้งไว้ในคลิปเก่าแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้มันจะมีทั้งลิงก์บัตรประชาชนจีน แล้วก็ลิงก์แอปนะครับ ก็ไปหาเอาเลยนะครับ ในคลิปเก่าผมนะครับ ผมทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่นหมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดไปเลยแล้วกัน ผมต้องใส่ให้ดูไหมเนี่ย คงไม่ต้องหรอกมั้งโอเคครับ เราก็กดเชื่อมไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็รอไปนะครับ รอไปเลย อ้าว อ๋อ ผมลืมไปว่าเบอร์ผมอ่ะ มันเคยเชื่อมไปแล้วเว้ย มันน่าจะเข้าไปรหัสเก่านะครับ เพราะว่าแอปนี้คือมันจำนะทุกคน ถ้าใช้เบอร์เก่ามาคือมันล็อกอินให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปใส่บัตรประชาชนจีนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับใครหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครรอบแรกนะครับ เขาจะให้ใส่บัตรประชาชนจีน ผมทิ้งไว้ในคลิปเก่าแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปจัดการกันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นถามได้นะครับ ถ้าอันไหนที่ผมพอรู้ ผมพอช่วยได้ ผมจะช่วยเต็มที่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จบ